สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมา random นะคะ มาเปิดพลังงานความคิดความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ ที่คิดเกี่ยวกับคุณนะ เวลานี้เขาคิดยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะ มาดูกันนะ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีเลยสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เป็น timeless นะคะ ถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็เป็นพลังงานณปัจจุบันเสมอ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณในเวลานี้ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในเวลานี้ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในเวลานี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในเวลานี้ คนคนนี้นะคะ นกรู้สึกว่าเหมือนเขาพร้อมสำหรับการที่จะสละบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตัวเลือกอื่นๆ สิ่งอื่นๆนะคะ เขาจะสละ เขาจะเคลียร์ เขาจะจัดการให้คุณนะคะ เพื่อที่จะมีคุณ เพื่อที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะนะ นกเห็นว่าเป็นแบบนั้นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะ เหมือนเขาคิดอะไรออก เหมือนเขาตื่นรู้ เหมือนเขาคิดได้นะคะ เหมือนเขาได้คำตอบบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาคิดนะคะ คือเหมือนกับว่าคนเราอะนะ คิดมานานแล้ว แล้วก็เพิ่งได้คำตอบอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่คือไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละนะ ที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องแบบชัดเจนนะคะ เหมือนเขาอยากจะมอบความชัดเจน ความมั่นคงให้กับคุณนะ ก็คือมือที่โอบอุ้มเหรียญใหญ่เนี่ยนะ เขาจะมามอบให้กับคุณน่ะ เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันชัดเจน ให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตนะคะ ให้ความมั่นคงกับคุณนะคะ หรือเขาพร้อมที่จะมอบหัวใจของเขา ความรักของเขาทั้งหมดเนี่ย ให้กับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้นะ คิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกคะ อยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากดูแลนะคะ อยากมอบความรักให้กับคุณ โอ้ไพ่ตกบ่อยมากเลยอะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคน โอเค โอ้ เป็น เป็นพลังงานของการที่ เขาอยากจะมั่นคงแล้วนะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้อยากมีคอมมิตเมนต์นะคะ อยากอยู่ใกล้อยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ อยากมีสถานะนะไพ่สี่ไม้ก็เป็นการแต่งงานนะคะการคบหากันก็ได้หรือว่าเขาอยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณเป็นความสุขคุณเป็นความสดใสในชีวิตเขานะ คุณอาจจะจุดประกายบางสิ่งบางอย่างในความคิดของเขาก็ได้นะคะ ที่เราเห็นคือเขาอยากให้คุณสบายใจเขาอยากให้คุณรู้สึก ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือคุณก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาคุณเป็นคนที่แบบ คือเขาสบายใจที่จะคบคุณที่จะมีคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะให้ความสบายใจกับเขานะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาว่า อยากเดินหน้าต่อกับคุณมากๆนะคะในรูปแบบที่มันแบบจริงจังมีเป้าหมายเดียวกันเดินทางไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยKing of Swords นะคะพลังงานของธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมหรือพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้คนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามารายล้อมใครมีคนเข้ามารายล้อมเขานะคะใครๆก็รักก็ปรารถนาเขาก็เป็นได้นะคะคนคนนี้นะ คือ คุณน่าสนใจนะคะ ต่อให้เขาใครเข้ามาแบบ เข้าหาเขาหรือเขามีใครเข้าหาเยอะเนี่ย นกมองว่าคุณก็น่าสนใจที่สุดนะคะคุณเป็นความสดใสคุณเป็น สีสันเป็น อะไรที่แบบทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาในชีวิตนะคะ ก็มีพลังงานของธาตุดินขึ้นมาด้วยนะคะพฤษภกันมังกรเนาะ คนคนนี้อาจจะมีบุคลิกที่ดูเงียบนิ่งนะคะไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะแต่ในใจเขาเนี่ยนะคะ ก็นึกถึงคุณอยู่เสมอๆนะคะเขาเป็นคนที่แบบอาจจะชอบทำธุรกิจนะคะสายแบบ ธุรกิจนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ดูแบบเป็นคนที่ มั่นคงนะคะหนักแน่นเนาะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณก็คือ เนี่ยเขารู้สึกกับคุณมากๆแล้วความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแล้วเป็นความรู้สึกที่ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนในเวลาเนี้ยนกรู้สึกว่า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะมันล้นนะคะล้นถ้วยออกมานะคะ ก็คือแบบ ทะลักแล้วอ่ะมันมากมายอ่ะนะจนแบบว่า เขาก็ต้อง บอกกับคุณนะคะหรือว่าเขาจะต้องแบบ จัดการความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่เป็นความต่างที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ เหมือนพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะคะ ขาดกันไม่ได้นะ ดึงดูดซึ่งกันและกันเนาะ สิ่งที่ เขาคิดเกี่ยวกับคุณก็คือ โอ้โห คุณทำให้เขารู้สึกกับคุณอย่างมากมายจริงๆนะคะ เขาอาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ นะ แล้วก็ เป็นพลังงานที่แบบคุณอาจจะไปทำให้เขารู้สึก มีพลังในการใช้ชีวิตนะคะ ในการทำงานของเขานะคะ คุณอาจจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เขาคิด ในเวลานี้ก็คือเป็นการที่เขาอาจจะแบบ ลดกำแพงของตัวเองลงมานะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่แบบมีกำแพงสูงนะคะ แล้วก็ กลัวในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ได้ กล้าที่จะเปิดใจนะคะ เขาอาจจะอยู่คนเดียวมานานนะ แต่คุณทำให้เขารู้สึก เบาสบาย คุณทำให้เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนโดยตัวเขาเองนะคะ โดยที่แบบคุณไม่ต้องไปบังคับอะไรเขานะคะ เขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบ อย่างเช่นนะคะ เขาอาจจะเคยมีกำแพงสูงในเรื่องความรัก เขาอาจจะคิดว่าเขาอยู่คนเดียวได้นะคะ แต่ในเวลานี้นะคะ หัวใจของเขาก็เรียกร้องแต่คุณนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะเปิดใจนะคะ เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนมุมมองที่เขามีให้กับความรัก โดยที่แบบ เราก็ไม่ได้แบบ บังคับอะไรเขานะคะ เขาเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองนะ แล้วนกรู้สึกว่าเขาอาจจะเชื่อด้วยนะ ในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยคือเป็นพรหมลิขิตของเขานะคะ ทำให้คุณและเขามาเจอกันเนาะ8ไม้นะคะ เจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ บางท่านบางคนมีเรื่องของระยะทางระยะห่างในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะสื่อสารกับคุณนะคะ หรือ ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาเนาะ2เหรียญนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ คุณเข้ามาเปลี่ยนใจเขาจริงๆนะคะ เขาอาจจะเคยคิดว่าการที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาอยู่คนเดียวได้ดี เขามีความสุขกับตัวเองแล้ว เขาอาจจะไม่ต้องการความรักหรือไม่มีใครเขาก็อยู่ได้ ซึ่งเขาเป็นแบบนั้น เขาดูเป็นคนที่ดูแบบ มีพลังค่อนข้างเยอะนะคะ มีพลังงานดีๆ ดูแลตัวเองได้ มีความสุขในชีวิตของตัวเองได้จริงๆ นั่นแหละนะคะ แต่คุณเข้ามาเนี่ย เหมือนคุณปลดล็อกนะ ปลดล็อกความกลัว ปลดล็อกความคิดต่างๆ ที่เขาเคยคิดอ่ะ แล้วก็ปิดกั้นตัวเองอ่ะ ตอนนี้คือแบบ เขาละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะอาจจะเป็นอดีตของเขาความเจ็บปวดความกลัวต่างๆนะคะที่เขาแบบ เคยกักขังตัวเองเคยผูกมัดตัวเองเอาไว้อะค่ะแต่ตอนนี้ คุณทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยกลัวหรือว่าผูกมัดเขาไว้เนี่ยมันยุติลงมันจบสิ้นนะคะจบสิ้นลงแล้วทำให้เขามองไปข้างหน้านะคะมองเห็นแสงสว่าง โอกาสใหม่ๆที่อยู่ข้างหน้าของเขาเนาะ เนี่ยโอ้ยคนคนนี้เขาน่าจะแบบว่า ปิดประตูหัวใจไปแล้วนะคะเนี่ย เขาอาจจะไม่เชื่อในเรื่องของความรักแล้วก็ได้ กว่าเขาจะมาถึงวันนี้เนาะคนคนนี้ก็น่าจะผ่านอะไรมามากมายนะคะ ถ้าถามว่า เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนกมองว่า ตอนนี้เหมือนเขากลับมามีหัวใจอีกครั้งหนึ่งอะถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเหมือนคนที่แบบไม่อยากจะรักไม่อยากที่จะรู้สึกอะไรกับใครไม่อยากที่จะจริงจังกับใครนะคะ ตอนนี้เหมือนหัวใจเขากลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนได้นะคะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะก็คือตัวเขาเองเนี่ย เหมือน คุณไปจุดประกายเขาอยากจะทำให้เขามีความรักนะคะ คือคุณทำให้หัวใจเขากลับมาเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณไปทำให้เขารู้สึก อยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะก็ น่าจะมีการ เริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นในใจเขาคือเขาอยาก จะมีความรักแล้วว่าในเวลานี้จากคนที่แบบ เขาอาจจะไม่ได้คิดแล้วนะคะในเรื่องแบบนี้นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อไม้แม่ไม้นะคะ นะพลังงานขึ้นมาประมาณนั้น ชาววันพฤหัสนะคะที่นกเห็นนะ ชาววันอังคารนะคะขึ้นมาด้วย ก็ประมาณนี้นี่ก็เป็นแบบสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในเวลานี้นะคะนกมองว่า คนคนนี้นะคะเขาพร้อมแล้วนะคะสำหรับความรักครั้งนี้พร้อมมากๆนะคะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มัน เป็นไปได้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของเราในคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะเพื่อนๆของเราน่ารักมากนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้กับนกมาเสมอๆนะคะนกก็แบบ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะซึ่ง ถ้าไม่มีเพื่อนๆนะคะนกก็คงไม่มีวันนี้นะขอบคุณจากหัวใจนะคะใครสนใจนะคะที่จะดูเพิ่มเติมนะคะเป็นการส่วนตัวนะคุณสามารถที่จะ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิว กันก่อนได้นะคะนะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไป บ๊ายบายนะคะ